นี่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับนี่ตอนนี้ กำลังใส่ปุ๋ยอยู่นะครับแล้วมาถึงก็เห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำการขูดออกนะครับดูนะต้นยังมียอดอยู่เลยนะนี่ ต้นยังมียอดอยู่นะ แต่ว่า ปลวกนะครับ โอ้มีตัวด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เราปล่อยไว้ไม่ได้เลยนะถ้าแบบนี้เจอปุ๊บเราต้องจัดการทันทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอา เจลไรมาฉีดสักหน่อยหนึ่งนะครับกันไว้
ทำไมมันถึงมากินได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันปกติมันไม่ขึ้นไม้สดนะนี่แต่ต้นทุเรียนเราก็ยังสดอยู่นะ นี่นะที่เขาบอกว่า ให้โคนรกไม่ได้เลยเพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นไปแล้วเรามองไม่เห็นนี่ มีโอกาสเสียหายได้เลยนะ ตัวเยอะแยะเลย ดูตัวนะนี่ตัววิ่งอยู่เต็มเลยนี่ ดูมันนะโหดจังกับต้นทุเรียนเรานี่ นี่นะปล่อยให้โคนทุเรียนรกไม่ได้เลยนะดูนะถ้าโคนทุเรียนรกเนี่ยเกิดมันขึ้นมาแล้วมันกินโดยที่เราไม่รู้นี่เดี๋ยวปัญหาเกิดอีกนะ มีตรงไหนไหมดู
วิธีแก้ปัญหา ฉีดเชดไลท์อย่างเดียว
ใช่ ฉีดสาร เดี๋ยวก็จะมาฉีดฟุ้งๆไว้ โอเค เนี่ยนะใครที่บอกว่าอะไรนะฉันปลูกทุเรียนให้เทวดาดูแลได้ยินไหมในกล้อง ที่บอกว่าฉันปลูกทุเรียนให้เทวดาดูแล6-7 ปีก็ได้กินแล้ว นี่อะไรเทวดาดูแลอะไรนี่เราดูแล <laughs> แป๊บเดียวเองดูนะ
เพิ่ง
เราเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อ 3 วันที่แล้วเองนะ
ย่าไปเออ
วันที่ตัดหญ้ายังไม่มีเลยนะ น
3 วันไวมาก
ี่ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะเนี่ยเราต้องเดินดูทุกต้นเพราะอย่างนี้แหละครับ ถึงว่าไม่ทำอะไรในสวนเราก็ต้องมาเดินดูนะ โอเคเดี๋ยวเรามาจัดการกันนะครับ ไปเอามาเลยไหม รออยู่นี่ก็ได้นะเดี๋ยวเอาปุ๋ยไปไว้ด้วย หมดแล้ว มีตัวใจเยมันด้วย อัดใส่ไปแล้ว
สอบถามค่ะ แล้วอย่างนี้โรยเกลือได้ไหม
ไม่ได้
มีผลกับทุเรียนใช่ไหม
ใช่เกลือมีผลกับทุเรียนถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาเป็นจอมปลวกนะแล้วทีนี้ให้เราเจาะตรงยอดจอมปลวกกันให้เป็นรูพอเจาะลงไปจนเจอรังของมันอะแล้วค่อยเอาเกลือใส่ไปสัก1 ช้อนแบบนี้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะว่ากว่ามันจะซึมลงไปกว่ามันจะไปถึง ปลวกตายก่อนแล้วก็ทุเรียนเรายังอยู่แต่ถ้าอย่างนี้แล้วเราโรยนี่ ทุเรียนกินเกลือเต็มๆเลยซึ่งเกลือมีผล ความเค็มมีผลกับทุเรียนค่อนข้างเยอะ มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าอาการแบบนี้แต่ถ้าเป็นจอมปลวก ขึ้นมาสักแค่นี้อะไรแบบนี้แล้วเราเจาะข้างบนเนี่ย1 ช้อนยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวพอปลวกตายหมดเราก็ต้องขุดดินนั้นออกอยู่ดี มันก็เท่ากับเราเอาความเค็มออกไปเราไม่ได้ให้มันอยู่ที่โคนต้นทุเรียน โอเคคลิปนี้ก็นี่นะ ผมก็ไปฉีดกันไว้กันมันขึ้นอีกนะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรดน้ำนะครับแล้วก็ เพิ่มแคลเซียมไนเตรตให้กับบางต้นที่ว่าไม่ออกยอดกันโอเคแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย